ค่ะ เบิ่งต้นผักคาวตองพันธิ์ด่าง 39,95 40 ยูโร เฮ้ย 40 ยูโร พี่น้อง ผักคาวตองพันธิ์ด่าง เว้ย งามคัก มาชาดีลองพี่น้อง มาชมสวนดอกไม้ มาชมหม่องร้านขายดอกไม้ เบิ่งบรรยากาศดอกไม้ มาหาซื้อดอกไม้พี่น้อง เฮ้ย ดอกไม้งามงามงาม 7 ยูโร 8 ยูโร แต่ราคาพี่น้อง แต่ราคาต้องบ่ได้ บายบ่ได้ งามคักเนาะพี่น้องเนาะ 7 ยูโร สวยนี่แหม ดอกไม้แหม งามงามงาม ดอกกุหลาบพร้อม C'est le moment. โอ้ ขอซื้อเชียร์ฮายำก่อน ชาดีลอง งามหลายพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งต้นไม้ ไปเบิ่งต้นของปลูก ป๊าด นี่เชียร์ฮายำ เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ บรรยากาศ โอ้ย ดอกอันนี้ก็งาม แต่ว่ามันบ่อยู่ทนแหมพี่น้องนี่ อันนี้สวยเด้ แต่ว่าบ่อยู่ทนเนาะ ไม่อยู่ทน โอ้ บักโตมาต เอาบักโตมาต โตมาเชอรี่ โตมาเชอรี่ เขากล้าให้แล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งมีอันนั้นบ่ อันนี้ดาวเรือง ดาวเรือง ดาวเรืองบ้านเรานะคะ วันนี้พามาชมสวนดอกไม้เมืองฝรั่งเศส ไม่ใช่สวนหม่องเขาขายพี่น้อง ก็ส่ำสวนนั่นล่ะ อันนี้แต่ง อันนี้งาม ขายสู่อันสู่อย่าง มีขายกระตงกระต่ายพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งสลัดก่อนนะ บักแตงกวาก็มี มีต้นบาซิลิกบ่เนาะ มีต้นบาซิลิก อันนี้สลัด สลัดเขากาเบี้ยขายพี่น้อง ว้าย ต้นกระเทียมป่า หลายลูส หลายลูส ต้นกระเทียมป่า หลายเด้อลูส ว้าว พี่น้อง กระเทียมป่ามีขาย อีพ่ออีแม่ข่อย 14 ยูโร ต้นกระเทียมป่า กระเทียมป่าขาย 14 ยูโร มีพี่น้องเบิ่งนี่ ต้นกระเทียมป่าขาย 14 15 ยูโร 95 เป็นจั่งใด ข่อยเอามาปลูกเต็มเอเล่อยู่ ตาหน่ายแท้ 14 ยูโร 95 เว้ย วาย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  ของข่อยในเต็มสวนอยู่ อันนี้ต้นอะไร ต้นบักพริก อันนี้ต้นบักเขือเทศ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะนะพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะ มาเลาะ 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 เลาะ ต้นมาต้นสะระแหน่พร้อมพี่น้อง พุ่นน่ะขายพระพร้อมเด้ขายพระพร้อมมีหอดไก่ขายอยู่นี่ เดี๋ยวอวยไปไหม ข่อยสิเอาหยังบ่แต่ว่าข่อยเลาะซะก่อน ข่อยเลาะซะก่อนข่อยบ่ทันได้เอาหยังข่อยเลาะซะก่อน แต่ว่าข่อยเห็นต้นกระเทียมป่าอุ้ย ต้นอีหยังนี่ ต้นบักเขีย บักเขียลองเกอโอ้บักเขีย ต้นละ4 ยูโรพะนะ ปาติโท ซื้อกินดีกว่าพี่น้อง แม่นบ่ แต่มันได้ลุ้นเด้ อ๋อต้นละ4 ยูโร มาแพงแท้สู บ่ปลูกมันดอก <laughs> ซื้อเอาหน่วยมันดีกว่า <laughs> สวยจะไปหดน้ำสวยสิใหญ่แม่งลิ้นหมากินตายจอย <laughs> โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศ ไปต้นบอม โอ้ยเสียงอันนั้นโอ้พ่อใหญ่นี่เจ้านั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ นี่ต้นเฟียงฟ้าพี่น้อง พามาเบิ่งราคาพร้อมเห็นบ่เฟียงฟ้าอันนี้เฟียงฟ้าบ้านเฮานี่ ราคาบ่ต้องบอก เฮ้ย แพงได้แพงดีเออนี่งามเท่าใดนี่ข่อยอยากซื้ออยู่นี่ ต้นนี้สวยมากสวยมากสวยมาก สวยนะ รถเขาไล่ข่อย เฟืองฟ้าอันนี้สวยนี่ เราต้องเบิ่งราคา ต้องดูราคา อันนี้เฟืองฟ้า มันได้8 ยูโร มาเบิ่งต้นงอนไก่พี่น้อง นี่งอนไก่งอนไก่5 ยูโร ข่อยคือบอกราคาพร้อมเตเพราะว่ามันของมันแพงคัก ของมันแพง ข่อยคือว่าทันได้ซื้อหยังจากแนว พามาเลาะเบิ่งซื่อๆทันได้ซื้อพี่น้อง เอา อวยไปทางนี้ก่อน โอ้ดอกทานตะวันก็มีพี่น้อง เอออันนี้งามนี่อันนี้สวยเนาะ สวยเนาะพี่น้องเนาะ สวยสวย แต่มาบ่ทันได้ต้องเบิ่งของสิเอา ไปได้อพี่น้อง ข่อยเลาะต่อก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ตะบองเพชรสวยๆโอ้มีแต่งามๆพี่น้อง พันตะบองเพชร งามๆเอาไปประดับบ้านอุ้ยมีดอกก็มี อันนี้พันตะบองเพชรนะคะ อุ้ย สวยงาม เอา ว่านหางจระเข้ก็มี ว่านหางจระเข้ก็มี เท่าไหร่เอ่ย อะโลเวรา อันนี้พันธุ์ตะบองเพชร ว่านหางจระเข้ก็มี สวยงาม สวยงามพี่น้อง มาดูพันธุ์ไม้ ตะบองเพชร ประดับบ้าน ประดับเมือง ประดับสวน <laughs> ได้เวลาประดับสวนแล้วพี่น้องจ๋า เอาดอกไม้ไปประดับสวน เอาตะบองเพชรไปประดับสวน ได้รถคันหนึ่งนะคะ นี่คือตะบองเพชรค่ะ ตะบองเพชร อุ้ย งามงามงาม หลายหลากหลายสายพันธุ์เนาะพี่น้อง ออนซอนเนาะ ตะบองเพชร พุ้นนะ สวยสวยสวยขนาดตะบองเพชร เนาะ ดอกไม้พี่น้อง เต็มตา เต็มรถอยู่ ไปเอาอีก ล้นแล้วก็สิเมือบ้าน <laughs> ล้นตา ล้นรถอยู่แล้ว ไปประดับสวนพี่น้องจ้า มาพ้อได้งามๆ ก็หยิบเอา หยิบเอาเลยบัด อันนี้ก็สิเอาไป งามดีนี่ แต่ปีละเทื่อพี่น้อง หนาวมาก็ตาย คันบ่เมี้ยนดีๆ ตายเบิดหนาวมา เอาอันนี้ เอาสีใดพี่น้อง สีชมพู โอ้ย มันสะออนเด้ มันอดบ่ได้นะพี่น้อง มันงามหลาย สีใดก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ